สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเอฟซีเบิดทุกท่านเด้อ ตอนนี้ก็เหื่อย่อยเหื่อย่างพี่น้องเอ้ย อยู่ในป่า ตอนนี้ก็อยู่ป่าพี่น้องเอ้ย มาหาหน่อไม้ มาหลายคน สาวๆ ถ้าลุ้นถ้าชมกันว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ มาเยี่ยมยามหลานแล้วก็เลยมาหาหน่อไม้ อยู่บ้านน้องไอคิว ไปเบิ่งไปลุ้นกันเลยว่าหน่อไม้หลายส่ำใด ไม้พี่น้อง นี่ หน่อบักใหญ่เลยจ้า โห แม่น้องแก้มบุ๋มสิสับ นี่
ม่วนอยู่บ่ หรือว่าแนวใด
สับหน่อไม้นำกันเด้อพี่น้อง โอ้ เสียงหยังเด้แข็งจังนะ หน่อไม้ไผ่พี่น้อง กอมันใหญ่เนาะ แต่หน่อไม้ สับออกมาเป็นที่เรียบร้อยเลยพี่น้อง นี่พี่น้อง หากะมาพี่น้องเอ้ย มึงดูได้บักหลายๆ หนึ่งพี่น้อง หากะหาสี่กอห้ากอเนาะ ฮอดแล้วบ่ห้ากอนี่ ป้าลุง หน่อไม้ แต่หน่อไม้ทั้งนั้นเลย โอ้ สับแบบง่ายๆ เลยป้าลุง นี่ นี่ โอ้ กอหนึ่ง กอหนึ่งได้บักหลายๆ โอ้ แถวนั้นมีแต่หน่อไม้ ป้ากอหนึ่งได้ตั้งพอแกงป้าลุงเลย คำสมมติว่าแกงครอบครัวหน่อยก็สามอันก็พอแล้วเนาะ หน่อไม้หลายเลย ป้าพี่น้อง ตัวแดงๆ มาเฮาสิเอาเมือให้แม่ใหญ่จื้นเผาสุบพี่น้อง มันขึ้นเหี่ยวเบิดแล้ว บ่ได้ บ่ได้ สิสับหน่อไม้ก่อนป้าลุงเอ้ย ป้าพี่น้อง หน่อไม้คือหลายแท้พี่น้อง กอน้อยๆ ก็มีแต่หน่อไม้ ขึ้นเหี่ยวกระถึกป้าลุงเอ้ย เขาเจ้าบ่ได้มาหาเนาะ เบิ่งแม่น้องแก้มบุ๋มสิเข้าไปส่อง สิเอาได้บ่ ตัวมันขึ้นเหี่ยวนี่ ป้าโธ่ เฮาสิเอาเมือให้แม่ใหญ่จื้นเผาสุบเนาะ เป็นแนวใด เป็นแนวใด มันกำลังสิเป็นไม้แล้ว แต่ว่าสิเอาให้เรียบ บ้านเขาเจ้าบ่ได้หาพี่น้องเอ้ย ว้าย เสียงหน่อไม้หัก ว้าย โอ้ย อุ้ย โอ้ย บ่ได้ป้าลุง บ่ได้ป้าลุงจ้า นี่แม่น้องแก้มบุ๋มเอาออกมาแล้วป้าลุง นี่ หัวส่องขยะอยู่แท้ป้าลุง ผู้ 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 หน่อหน่อไม้ป้าลุงเอ้ย บ่เคยฮู้ บ่เคยเห็นว่าหลายปานนี้จักเทื่อ ป้า สามสี่หน่อเรียงกันเลย ผู้ พูด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ป้า เจ็ดหน่อ เจ็ดหน่อเลยป้าลุงเอ้ย เฮาสิสับเอาตอนนี้เนาะ สับมือเดียวเด้อป้าลุงเด้อ สั่นเส้นก็ขอโทษขออภัยหลายๆ สับอ่อนบัดแล้วแหละ อย่ามันเนาะ <laughs> หมุนเบิด นี่ นี่ป้าลุง ยามน่ะเขาเจ้าบ่ได้มาเอาตอกแท้นี่บ่ ตอกมัดเขาแล้วพี่น้อง เสียมข่อยกะยาวอยู่เด้อ มาเอาเลย พี่น้อง หน่อไม้ กะโพดกะโพ หน่อไม้หลายเนาะ อันนี้สอบที่ 2 พี่น้อง ตอนนั้นสอบที่ 1 ได้หลาย ได้หลายโพดโพ โอ้ หน่อไม้พี่น้องเอ้ย มีแต่หน่อไม้สนุกสังลางอยู่ หน่อไม้หลายหลาย แม่น้องแก้มบุ๋มสิเอาอยู่บ่หลายๆ นี่วะ อ้าโธ่ ป้าลุง หน่อไม้ เสียมก็บ่อยากเข้าปานใด กอก็บ่ได้ใหญ่ มีแต่หน่อเลย ป๊าด แนมไปทางบกเอ้ย ขยุขยะอยู่ สะออนเด้ สะออนบ่มีแฮงแบกหน่อไม้ โอ้ย กล้องก็สั่นนำป้าลุงเอ้ย บ่ได้ดอก ต้องได้พักไว้ก่อนเนาะ จั่งสิสับ สะออนหน่อไม้เยอะมากพี่น้อง สับเลย ได้บ่ ได้หรือบ่ได้ บ่ได้ก็สิสับทางนี้ นี่ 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 เต็มสอบบ่ล่ะบ่ บืนแล้วหน่อไม้เหี่ยว
อันบักใหญ่พี่น้อง หน่อไม้
แม่น
บักใหญ่เลยจ้ะ
โอ้ น้องนัดสับ โอ้ โอ้
เอาบ่ได้เลยนี่
บ่หลายคือบ้านเฮานะยุงน่ะเฮ้ย เนาะ ธรรมดาติงว่าเนาะ
แม่น มีแต่อันใหญ่ๆ เลยจ้ะพี่น้อง
เสียงท้องแม่น้องแก้มบุ๋ม อู้ อู้ จับเป็ดจับไก่ อู้
หลายเกิน
แม่น โพดน้องนัดสับพี่น้องเอ้ย
โอ้ย นี่ตะปูดมันบ่เอา
ตะปูดบ่ ตะปูดก็ออกมาเอานอกพี่ โอ้ กอกับบ่เป็นตามีนะพี่น้องเอ้ย ไฟไหม้ว่านั่งมกคิงมิก ผู้ใดทางน่ะ ว่าเว้าลีติ เขาเจ้าเอามีแต่อันสำคัญว่าซะ
พี่น้อง
โอ้ย แต่ขนาดนี้ก็ยังหลายเลยเอ้ย สำคัญกับเขาเจ้าเอาบ่เบิดนะ
มา
ป๊าด ป๊าดโธ่ โพูน หลายนะไม้นะป้าลุง
ปลูกขางแค่นั้นก็สองหน่อนี่ปลูก
เอาเมือจักเสร็จอะไรกินเนาะ หลายแท้
จ้า เกี่ยวหน่อไม้นะก็มันบ่ได้อึด
โอ้ ก็มันติดๆ กันแบบมันว่า แบบมันห่างๆ เนาะ แบบมันถี่ๆ แล้วมันแปนเนาะ
แม่น มันแปน
มันก็พอหาได้แบบนี้นะ
หาบ่เกิดเด้
เป็นนาคนอยู่บ่นี่
บ่ ห้วยเด้
โอ้ ห้วยก็มีเจ้าบ่แล้วเนาะ นานเนาะ โอ้ สองกระสอบ สิเอาเมือเฮ็ดแล้วเลิกกิน ออกมาบัดนี้
ประมาณ 2 ชั่วโมงได้นี่ค่ะมา
บ่ โอ้ น้องนัดซับ โอ้พี่น้อง
ย่างนะมัน เหี่ยวแห่งบอกว่า
หน่อไม้เอาออกมาบ่
แดงเขียวอีกแถวเหี่ยว
สิกินเบิดบ่ เมือกับเมือ
ป้าเมือบัดนี้
ไปหาของบ่ลอย เอาของใกล้ๆ นี่บ่นี่ โอ้ น้องนัดซับ บุกอึกกระลึก อึกกระลึกเลย
แม่ เอาข้างใน ห้องเอาหน่อย
เอาบ่ได้เฮ้ย เสียงคนร้องเพลงเลย น้องเอ้ย หน่อไม้ โพดโพเนาะ ลายลาย โอ้โห บ่เสียมน่ะ ขุดแล้วบ่ล้างมันเลยเข้ากันเนี่ย
มีแต่อันนั้นส่วนไทยมันแบบมันบ่นะ มันบ่เข้า มันเข้าสนิมตัวนี้
อืม
เสียมเจ้าได้ตัวนั้น คือเจ้าขุด
เสียมเล็กนะ
เสียมไม้
เสียมเอามาแต่ไส
จอดเอาเลย ไปสิขับสบาย
เออ แต่พูนนะ ปาด
บ่ได้ใส่ ปะ เอาแล้วแม่ เอา
จอบจอบเข้าไป
โอ้ยมีสองอันติดกันเลย
พอน้องไอคิวพี่น้อง ซับหน่อไม้
แม่ นี่แม่ หมดเลย
เรื่องนี้อันนี้อันบักใหญ่
บ่เห็นเลย
ขายกัน
เอาบ่ได้ทาง
เอาบ่ได้นะทางนี้เนาะ
ปลาโลด
อันสำคัญนี่แหละสำคัญนี่
ตำตัวแดงกับพ่อแล้วนะ
แม่สุปเนาะ
แม่น
สั่ง
โอ้ย
แซ่บได้พี่น้อง
แซ่บ
สุปหน่อไม้แซ่บแล้วก็ใส่
โอ้ย มื้อน่ะเฮ้ย
คั่วงาใส่จักหน่อย งาขาวงา
แม่น กินกับมะเขือ
สุดยอดเลย โอ๊ย
อยากเขา
น้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย
ป้า พี่น้องเอ้ย สนีเป็นคนอันนั้น แม่น เป็นคนซ่อมอย่างเดียวจ้า
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ว้าย
พูน
ใหญ่เฮ้ย
ใหญ่นะ ไม่ใหญ่
ไปซับออกเบิดค่ะไรเด้อ นี่เมื่อให้ทำแม่เผาเด้อ นี่เอาขานี่เด้อ
เฮ้ย
หัวนี่นี่นี่
ซุมโตเฮ้ย คือบ้านเฮาน่ะตูดแบบนี้ก็บ่ได้ยั่งเด้นี่
โอ้ย
โอ้ย เขาเนาะ เมื่อไหร่เขาเสาะจนว่า
นี่ ถึกตี
ถึงปากอีแม่น่ะ
บ่ได้เจ็บได้ มันน่วมดีนะ ซับตีนตัวเองยังบ่ขาดเนี่ย
เอ้ย เอาลองมึงดู เอาลองมึง ซับ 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 เป็นได้
ซับดูค่ะ
สบายดีแหละบ่เนาะ สบายดี
สิบ่ขาดซะบ่
เห็นหน่อไม้แล้วก็ลืมขวด
ป้า น้องทำ น้องทำแก่เสือให้โยงกินเลยพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
พี่น้อง
เขาจะซับหน่อไม้จนลืมเลย
เอ้ย ต้องไปส่งให้อาทิตย์ละเทื่อละเทื่อแล้วกันเนี่ย
โอ้ย สิกินเฮ้ย โตสิบ่
ท้องข้างในสิบ่เป็นหน่อไม้บ่
ไปส่งที่เช้าเต้นสิพาหลอก
กินได้หน่อไม้สิปักใส่
สิไปขายหน่อไม้พี่น้อง น้องนัดสิไปหาขายเพิ่นสะออน
เปลี่ยนอาชีพใหม่เลย
อาชีพน้องนัด น้องนัดกำลังสิเปลี่ยนใหม่
ตอนนี้ล่อถอยแห้งสิเปลี่ยนอาชีพใหม่เลยนะ
เฮ็ดธุรกิจใหม่เนาะ
แม่น
ขายหน่อไม้
ธุรกิจใหม่ ขายหน่อไม้พี่น้องจ้า
เบิดหน่อไม้แล้วก็ขายอันนั้นแหละ
บ่
เบิดหน่อไม้แล้วก็ขาย
ขายหน่อไม้ซื้อน้ำมันพอได้มาจอบ
ขายของ
เบิดหน่อไม้แล้วก็ขายของ
เฮ้อ
ของยัง
ของดีมีราคา
แต่ของยัง
ของยังมีหลาย มีหลายความหมายนะ
แม่น
บ่แม่นแต่ว่าของเดียวได้พี่น้อง
พอน้องไอคิว เห็นแล้วก็สะออนพี่น้อง เห็นแล้วก็สะออนแล้วก็ซับนำ
ปูแล้ว ทางควายทางในก็มีอีกนะ
ป้าว่าเอาลีติ
ไปครั้งแรกได้ค่ะ มาน้ำจับ ปกติเขาเอาในขางเคียงเขาจะ
มีหลายบ่อนไป หลายดอก ได้ขางเทียงแล้วพุ่นก็มี
โอ้
ไก่เทียงมาดิ มันมีนอนี่
โอ้
นั่นแหละคนนอคน
เขาบ่หาบ่คนนอเขาจ้ะ
ไปกินมืด
เขาเจ้าบ่มักกิน
ผู้ผ้าขวดจะมีตัวนี้กัน มีสองผ้าขวด
มีสองพันหัวอีก
ได้กระสอบหน่อไม้เฮาน่ะ
ปลูกทิ่มไว้
เอาไป
ถือมาได้บ่เฮ้ยนี่
จักแล้ว หลายโพดหลายโพดแท้
ใครก็คือไปแต่โตดึงดังดึงดังมันบ่ได้ได้นี่ มันเต็มตาได้เฮ้ย
อันนี้ยังวะ คือบ่หอบแต่เสื้อผ้าเมื่อนำแน่
เนาะ
โอ้ย
ใส่ตัวน้อยก่อนตัวใหญ่ถือน้ำ น้องข้ามซับออกเลย
เสียบลงในลาย
ได้หลายก็ลำบากถือบานนี่อ้าว
นี่เอาน้อยๆลงมา
เต็มตานี่ก็โอ้ยบ่อยากเบิดแล้วนะ
เสียบลงในลายเลย
เนาะ
ในลายกูกัน พ่อบัด
พระเจ้าเราบ่คอยหาเนาะทางนั้น
ไป
เขาก็หาตรงนั้นไป
กำลังสิพากันอวยเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย
ไม่กับลายเป็นเกิดไม่กับ
พี่น้องวิธีเพิ่นสิหามไปบ้านนี่สิเฮ็ดอะไรเด้เนาะสิบ่ตำกันบ้างที่พวกแอวยาวๆ
เอาสายเสือ สายเสือที่ตัวเอง
เฮามาหา2 ชั่วโมงได้นี่นะ ปูป่าเลยเนาะ ก็หน่อไม้ก็บ่ได้หกพี่น้องเอ้ย
เรียโลระวังสายเสือเสียงขาดเด้อ มันขาดดึงออกมาอย่างเนาะ ทางนั้นนางเจ้าทางนั้น
เฮาหาก็บ่ได้ใกล้ได้เพราะมันน้ำสิหาเวียดนาม
บ่ได้ใกล้หามเอาแบบเต็ม
หาวงกัน
มาพี่มาใกล้ๆกันพี่มาเบิ่งหน่อไม้นี่
ปาด
ได้ซองสอบกับกระตา
สองศพกับกระตาหนึ่งพี่น้องเอ้ย
โอ้สบายเลยแบบนี้เคยเห็นได้ตัวนี้
บ่หิวคนละครั้งเฮาสิถืออันนั้นน่ะ
ยุ่งขึ้นเอาไหม
ยุ่งบ่เลยยิ่ง
ป้าสองคนพี่น้องเอ้ย
ไปไป อ้อมเฮือทางนั้นเลย ใต้ทางนี้นะ
เอา
เอาสิมาเฮ็ดทางนี้เถอะอันนี้
พี่น้องเอ้ยไหลกันเซลๆแบบนี้พอ พูดพู พูพี่น้องเอ้ย เสียงเบ่งขี่สนั่น <laughs> อืออะอืออายพี่น้องเอ้ย โอ้ยปวดพู พี่น้อง สองกระสอบพี่น้องเอ้ยป้าสิเอาเมื่อบ้านป่าได้ป่ะนี่ ป้าอะไรพี่น้อง
คลิปนี้เฮาก็สิจบเพียง
ต้องเสียกันอยู่
ฝากกดไลค์กด
ต้องเสียกันยังอยู่
คลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยเมื่อย
ทงส่งกันยัง
หิวข้าวแห้ง
ไปดีพี่น้อง หน่อไม้พี่น้องเอ้ย แดงบักใหญ่บักใหญ่เฮ้ยนั่งลง
นี่อะไรอันใหญ่
นี่ใช่ป้า
อะไรอันใหญ่ได้เนาะ
แดงเอาได้ไม่ได้อันใหญ่
อ่า